คุณราศีสิงห์ครับมาตรวจสุขภาพการงานสุขภาพธุรกิจกันนะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับต้องบอกคุณราศีสิงห์นะครับเดือนนี้นะครับคุณเป็นเหมือนลูกรักของจักรวาลเลยนะครับจักรวาลกำลังจะโอบอุ้มคุณในทุกๆด้านเลยนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับใจเย็นๆนะครับอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์แบบให้ฉุนเฉียวในการตัดสินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับสิ่งดีๆในชีวิตเนี่ยหายเกลี้ยงเลยครับ คุณราศีสิงห์ครับมาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มจากไพ่จุดแข็งของคุณกันก่อนนะครับจุดแข็งคุณเป็นไพ่ในวันนี้ครับห้าดาบครับห้าดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุณเป็นคนกล้าหาญนะครับอดทนนะครับเข้มแข็งนะครับไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามานะครับคุณพร้อมจะบวกเลยนะครับไม่กลัวนะครับปัญหาอุปสรรคเข้ามาเนี่ยครับฝ่าฟันต่อสู้ ได้ตลอดเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับบุคลิกลักษณะของคุณอีกอย่างนะครับคุณเป็นประเภทมัชโชแมนนะครับมัชโชแมนหมายความว่ายังไงนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับลงสื่อโซเชียลนะครับโชว์ให้ชาวบ้านเขาดูนะครับว่าคุณเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถก็ต้องบอกนะครับที่ผ่านมานะครับบุคลิกประเภทกล้าหาญอดทนนะครับไม่กลัวใครแล้วก็เป็นมัชโชแมนเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่านะครับเดือนนี้นะไอ้บุคลิกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันดูไม่ดียังไงไม่รู้นะครับหนึ่งก็คือนะครับไอ้ที่คิดว่าจะโชว์เขาแล้วได้รับความ รักความเมตตาหรือแบบได้แสงนะครับแต่เดือนนี้มันจะโชว์โง่ยังไงไม่รู้นะครับสองก็คือนะครับไอ้ที่กล้าหาญอดทนพร้อมจะบวกปัญหาอุปสรรคเนี่ยดูเหมือนเดือนนี้มันจะนำซึ่งสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับคุณจะแบบสร้างความ ร้าวฉานสร้างปัญหาสร้างความแบบ ศัตรูกับใครโดยโดยใช้เหตุเลยนะครับดังนั้นก็ให้ระวังสองเรื่องนี้นะครับเรื่องหาเสียหาแสงเอ่ยหาเรื่องหาราวคนอื่นเนี่ยระวังให้ดีเลยนะครับครั้นมาดูไพ่จุดอ่อนกันบ้างนะครับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญครับหนึ่งเหรียญหมายความว่ายังไงนะครับดูเหมือนคุณมีสองบุคลิกภาพนะบุคลิกภาพหนึ่งก็คือไม่กลัวใครอ่ะพร้อมจะลุยพร้อมจะฝ่าฟันพร้อมจะมีเรื่องมีราวนะครับอีกบุคลิกภาพหนึ่งคุณก็เป็นเหมือนลูกแง่ลูกแง่ไม่มีความรู้มีความสามารถ ไม่มีอะไรเลยนะครับต้องพึ่งคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะเงินทุนเนี่ยนะครับหรือไม่ก็เพิ่มเอ่อต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลไปหมดเลยนะครับมันอุปมาอุปไมยว่ายังไงนะครับการทำธุรกิจของคุณเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เออคุณไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแล้วก็ไม่มีเงินทุนด้วยนะครับต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเลยนะครับถ้าไพ่ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับหมายความยังไงนะครับถ้าคุณกำลังจะแบบอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่เอ่ยเปิดร้านใหม่เอ่ยเปิดโปรเจกต์ใหม่อย่าดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับคุณไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ และที่สำคัญไม่มีเงินทุนนะครับทุกอย่างต้องพึ่งคนอื่นนะครับโอกาสเสี่ยงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับและนี่ยังไม่หมดนะครับปัญหาอุปสรรคของคุณนะครับภายในของคุณเนี่ยนะครับมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับมีไพ่สิบดาบนะครับสิบดาบหมายความว่ายังไงนะครับอยากจะให้ดูจากหน้าไพ่ก่อนนะครับนี่คือคุณนะครับกำลังโดนนะครับผู้ร้ายสองคนเนี่ยนะครับจับล็อกคอแล้วเอามีดแทงข้างหลังเนี่ยนะครับโอ้โห โอกาสตายนี่เป็นไปได้สูงเลยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับก็สืบเนื่องมาจากห้า ห้าดาบเมื่อกี้นะครับคุณไปมีเรื่องมีราวก่อเรื่องก่อราวกับคนอื่นนี่นะครับคนอื่นเขามาลุมลุมยำคุณเลยนะครับใช้คำนี้นะครับมาลุมยำคุณเลยนะครับอุปมาอุปไมยยังไงนะครับก็ นึกซะว่านะครับคุณอยากจะเปิดร้านกาแฟคุณเปิดร้านกาแฟแล้วกันนะครับบนถนนเส้นหนึ่งนะครับที่มีคู่แข่งคุณเนี่ยอยู่หลายคู่แข่งเลยนะครับครั้นนะครับไอ้ร้านกาแฟคุณเนี่ยครับกาแฟก็ไม่อร่อยนะครับราคาก็ไม่ดึงดูดด้วยนะครับขายของก็ไม่ค่อยดีอ่ะเปิดร้านใหม่ๆนะครับก็ไม่ค่อยดีแถมคุณยังไปมีเรื่องมีราวท้าชกท้าท้าตีท้าต่อยกับเอ่อร้านกาแฟร้านอื่นนะครับไปไปมานะครับร้านกาแฟร้านอื่นมายำคุณเลยนะครับมายำคุณมาจัดการคุณนะครับยำคุณจัดการคุณหมายความยังไงนะครับเขาอาจจะออกโปรโมชั่นประเภทแบบลดแลกแจกแถมนัดกันนะนัดกันลดแลกแจกแถมนะครับจนธุรกิจคุณอยู่ไม่ได้คุณก็อาจจะตายวันตายคืนนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเจ๊งอ่ะในระยะเวลาอันสั้นก็เป็นไปได้เลยนะครับนี่คือสุขภาพภายในนะครับธุรกิจของคุณนะครับครั้นมาดูทางโอกาสทางธุรกิจของคุณบ้างนะครับ เป็นแปดไม้เท้าครับแปดไม้เท้าหมายความว่ายังไงนะครับโอกาสทางธุรกิจที่ผ่านมานะใช้ที่ผ่านใช้คำว่าที่ผ่านมานะครับโอกาสสดใส นะครับมั่นคงมากๆเลยนะครับและดูเหมือนนะครับมันจะอยู่ต่อไปนะครับชั่วนิรันดร์ยังไงไม่รู้นะครับ ที่ผ่านมานะครับขายสินค้าขายบริการในตลาดนี้ก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับขายดีมีกำไรนะครับข้าวของไม่พอขายเลยนะครับเพราะทุกคนแย่งกันซื้อหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับดูจากแง่ไพ่นี่นะครับมันกำลังมีปัญหามากมายเลยนะครับมีปัญหายังไงผมจะนึกให้คุณนึกภาพนะครับตอนประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับเขาประกาศนะครับจะเก็บภาษีเพิ่มเพิ่มการเก็บภาษีนำเข้าครับของประเทศเขาเนี่ยนะครับสภาพแบบนั้นเลยนะครับทุกๆประเทศเนี่ยนะครับต่างหวาดกลัวทุกๆประเทศเนี่ย เออแพนิคไปหมดเลยนะครับการส่งออกที่กำลังส่งออกดีๆเนี่ยนะครับมันเริ่มหยุดชะงักมีปัญหานะครับสภาพเดียวกันนะครับอธิบายแปดไม้เท้าตรงนี้ได้แบบนั้นเลยนะครับครั้นนะครับมาดูไพ่ปัญหาและอุปสรรคกันบ้างนะครับเป็นไพ่ The Tower ครับ The Tower หมายความว่ายังไงนะครับกิจการธุรกิจใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณจะไปลงทุนเนี่ยนะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถโดยเฉพาะเงินทุนมากมายมหาศาลเลยนะครับและโอกาสเสี่ยงเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงที่จะไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับดูแล้ว หนักหนาสาหัสเลยนะครับให้คุณเปรียบเทียบง่ายๆนะครับไพ่โอกาสทางธุรกิจเนี่ยเป็นแปดไม้เท้านะครับเป็นไพ่ minor ในขณะที่ ไพ่ ปัญหาและอุปสรรคของคุณนะครับเป็นไพ่ The Tower นะครับเป็นไพ่ major และเป็นไพ่ major ที่สำคัญมากนะครับมันหมายความยังไงนะครับปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามาเจอคุณเนี่ยนะครับใหญ่โตมโหฬารมหาศาลมากๆกว่านะครับโอกาสทางธุรกิจนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเป็นไพ่ major หมายความว่ายังไงนะครับเอ่อ major เนี่ยมัน เข้ามาแล้วนะครับมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนธุรกิจของคุณได้เลยนะครับและดูจากทรงนี่นะครับมันเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีด้วยนะครับแล้วถ้าแนะนำโดยรวมนะครับทั้งสุขภาพภายในนะครับทั้งโอกาสทางธุรกิจปัญหาภายนอกเนี่ยนะครับแนะนำว่านะครับถ้าตอนนี้จะคิดจะเปิดกิจการใหม่ทำธุรกิจใหม่เปิดโปรเจกต์ใหม่อย่าพึ่งเลยนะครับเด็ดขาดเลยนะครับดูเหมือนนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับไพ่ก็เตือนคุณนะครับ พยายามสร้าง connection ที่ดีนะครับในธุรกิจที่อยู่เหมือนกันเป็นเพื่อน เพื่อนค้าขายนะครับอย่างเมื่อกี้ยกยกตัวอย่างร้านกาแฟถ้าค้าขายอยู่ในถนนเดียวกันก็เป็นเพื่อนกันก็ดีกว่านะครับจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับจะได้ช่วยกันขายของนะครับ คุณราศีสิงห์ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอาจจะรู้สึกหน้าไพ่ไม่ค่อยดีกับคุณยังไงวันนี้ไม่รู้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณดูไพ่ใบนี้นะครับหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับในความรู้สึกผมนะครับคุณยังเป็นลูกรักที่ดีของจักรวาลนะครับจักรวาลยังโอบอ้อมอารีให้ความกรุณากับคุณนะครับเพียงแต่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องมีความรู้มีความสามารถแล้วที่สำคัญนะครับมีเงินทุนของตัวเองแล้วที่สำคัญอีกอย่างสำคัญมากๆเลยนะครับอย่าหาเรื่องหาราวหาตีนเข้ามาในธุรกิจคุณเป็นเด็ดขาดเลยนะครับไม่อย่างนั้นเดือดร้อนครับ โอเคคุณราศีสิงห์นะครับมาสรุปไพ่มาเปิดไพ่ใบนะครับมาสรุปเรื่องราวของคุณนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำคุณไปด้วยนะครับเป็นไพ่ The Moon ครับ The Moon หมายความว่ายังไงนะครับการทำอะไรแบบเสี่ยงๆเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันให้ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะครับเพียงแต่เดือนนี้นะครับทำอะไรเสี่ยงๆโดยเฉพาะทำแบบไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีเงินทุนของตัวเองแล้วที่สำคัญใจร้อนเนี่ยนะครับมันจะพาแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายเลยครับ สนใจนะครับอยากมาตรวจสุขภาพงานหรือธุรกิจของท่านนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตามไอดีไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ